พร้อมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวคุณพ่อแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมพ่อ <coughs> พ่อเสมียนครับเสมียนไม้ใช่อยู่บ้านสำขา ตำบลว่านโปรงอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีครับ
ค่ะ ศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ครับ
ขอถามพ่อนิดนึงว่าก่อนมาก่อนมาเลี้ยงควายเนี่ยค่ะพ่อทำอาชีพอะไรมาก่อน
ก็ เลี้ยงควายมาตั้งแต่เกิดแล้วครับพ่อแม่พ่อเลี้ยงแต่เกิดแล้วก็แต่ว่าควายซุ่มเลี้ยงมาแตะกอนมันเป็นควายที่ว่าพัฒนา
ค่ะ
เป็นควายบ้านเฮาแล้วก็เลี้ยงมามันก็แต่ละปีรายได้มันก็บ่คุ้มนะครับก็ได้คิดความคิดก็ได้คิดหาว่า กูต้องหาควายตัวใหญ่มาเลี้ยงหาควายตัวที่มีสายพันธุ์ดีๆมาเลี้ยงแล้วก็ตัวงามๆตัวให้มันได้ลักษณะให้มันได้สมดุลให้มัน smooth ให้มัน เบิ่งแล้วให้มัน เป็นควายงามควายใหญ่ให้ได้นะ
ค่ะ
พ่อก็เลยตัดสินใจว่าพ่อก็เลยออกหาซื้อตามตลาดตามหมู่บ้านตามหยัง พ่อก็หาอยู่เป็นเป็นปีพุ่นน่ะจังได้
ค่ะ
ก็ไปเบิ่งไสก็ก็บ่แม่นก็บ่แม่นบ่แม่นควายตัวสิเลี้ยงบ่แม่นควายตัวสิเป็นเงินน่ะนะ พ่อก็หาไปหาไปจนไปพ่อตัวแรกคือ ปูเบิ้มกับแม่ครับปูเบิ้มกับแม่นั่นแหละครับอยู่ใน
ก็เลยได้มา
ครับก็เลยได้มาอยู่อยู่ทากันโทครับอยู่บ้านบ้านคำกอไผ่หรือดอนจันทร์ ครับ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงควายงามใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเทคนิคในการเลี้ยงล่ะคะถ้าเราพอเราได้มาแล้วเรามีเทคนิคอะไรในการเลี้ยง
เทคนิคในการเลี้ยงเราก็ต้องตื่นเช้า ตื่นเช้ามาเราก็ต้องเอาออกไปไปลามหรือไปปล่อยในทุ่งนาเฮา ตามหัวตามสวนของเฮาล่ะพอ สองโมงกว่าเฮาก็ไปลงน้ำ มาเข้าห่มนอนนอนพักผ่อน
จ้ะ
พักผ่อนแล้วเฮามีหญ้าเฮาก็ใส่ห้างมันประมาณจักยี่สิบโลแต่ละมื้อ กินยาแล้วบัดนี้ก็ พอดีพักผ่อนหกชั่วโมงบ่ายสามเฮาก็เริ่มเอาไปลงน้ำแล้วก็ไปปล่อยเขาในไร่ในนาเฮาที่ไร่ที่นาเฮาก็ไปปล่อยเป็นธรรมชาติมันเจียกตมเล่นน้ำยังกินยาก็เล่มไป
ค่ะ
ครับบัดนี้หกโมงเช้า หกโมงแลงก็เริ่มเข้าคอกอีก
อืม
เข้าคอกอีกก็คือมีหญ้าก็ต้องใส่ห้างใส่ห้างไว้ตัวละยี่สิบ สามสิบโลนี่แหละครับ
ค่ะแล้ว ในฟาร์มพ่ออะขยายขยายพันธุ์เพาะเพาะเพาะพันธุ์ยังไงคะ
เพราะพันธุ์ก็ต้องเอ่อผมก็ต้องหาเอาแม่พันธุ์ที่เป็นแม่พันธุ์ที่ได้มาตรฐานความสูงความยาวความลึกความสมดุลลักษณะควายแม่ก็ต้องหาลักษณะที่เป็นควายแม่ควายแม่คำว่าควายแม่ดังรูปมันก็ต้องเป็นควายแม่ที่ อ่าวใหญ่อ่าวลึกท้องใหญ่ท้องสะเพร่าแข้งขาใหญ่จีบใหญ่ท้ายใหญ่พ้นหางก็ใหญ่กระบาลก็กว้างปากใหญ่แล้วเขาก็ออกออกซ่อน ออกตกซ่อนใหญ่ครับ
พ่อ ได้อะไรจากการเลี้ยงควาย
จากการเลี้ยงควายพ่อก็ได้ได้ได้ดำรงชีวิตมา เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องก็ ก็ได้ ชีวิตที่มีที่ดีขึ้นล่ะครับดีขึ้น จากเดิมเดิมจากเดิมเดิมก็ต้องดีขึ้นแต่แต่ก่อนอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นมา สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดทุกมื้อพอก็คือพอสำเร็จแล้วนะ
ค่ะ
ว่าไปได้แล้ว
ฝากอะไรถึงคนรุ่นใหม่ที่อยากจะเลี้ยงควายคะ
ทุกทุกวงการ ครับ <coughs> ครับอันนี้ฝากถึงรุ่นคนรุ่นใหม่นะครับคิดอยากจะเลี้ยงควายนี่ผมอยากให้เลี้ยงเลยครับไม่ต้องไม่ต้องรอด้วยครับเดี๋ยวมันเสียเวลา ไม่ต้องคิดยากแล้วก็ตัดสินใจว่า คือเลี้ยงคือเลี้ยงเลยล่ะครับอย่าไปอย่าไปอย่าไปติดใจว่าสิเลี้ยงหรือบ่เลี้ยงดีเลี้ยงหรือบ่เลี้ยงดีสำหรับพ่อเสมียนนี่อยากให้เลี้ยงตัดสินใจเลี้ยงเลยครับเลี้ยงควายนี่ บ่ไม่จนครับเลี้ยงควายนี่ปีหนึ่ง รายได้นี่พูดถึง กับว่ามันประมาทเงินผมว่ามัน
เป็นรายได้ที่ดี
จังพอเมียนนี่ก็ปีหนึ่งพอเมียนก็คงจะได้ประมาณจักสามล้านหรือสี่ล้านแต่ละปี
อ๋อเป็นรายได้ที่ดีนะ
ครับแต่แต่รายเป็นรายได้ที่ได้แต่ละปีแล้วมันก็คุ้มค่าที่เขาใส่ใจอย่างในครอบครัวลูกหลานเขาเรียนหนังสือหนังสือนี่ก็ไม่มีปัญหาครับก็คือก็คือลงตัวอยู่ได้เป็นเป็นคนที่บ่บ่มีปัญหาอย่างเงี้ย
แล้วที่ฟาร์มถ้าสมมติจะมีคนมามาดูมาเยี่ยมชมอะไรอย่างเงี้ยสามารถติดต่อได้
ติดต่อได้ครับต้อง
Facebook เหรอคะ
ครับติดต่อ
มี Facebook
ครับติดต่อได้ติดต่อเข้ามาในอัน อ่าเฟซบุ๊กของพ่อมีอันเพจมีแล้วก็
เป็นเสมียนฟาร์ม
ครับเสมียนฟาร์มครับต้องติดต่อเข้ามาก่อนล่วงหน้าครับถ้าจากนั้นก็สิบ่ได้พอพอกันก็พ่อพอกันไปธุระทั้งนั้นทั้งนี้แต่ละมื้อ
อ๋อ โอเค
ถ้าอยากเข้ามาเยี่ยมก็ต้องโทรเข้ามาก่อนครับเข้าเบอร์โทรหน่อย ศูนย์เบอร์โทรครับ
ค่ะเบอร์โทรค่ะ
ครับศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ ค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ดแปดห้าสี่สี่ สองหกสี่ พ่อเสมียนฟาร์มครับ
ค่ะ โอเค
ติดติดต่อได้ทุกเวลาครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ